สำหรับการเช็คอินที่สนามบินนะครับ กระเป๋าสำหรับขึ้นเครื่องนั้นก็ต้องมาตรวจสอบกันด้วยนะครับ เพราะว่าใบเล็กที่จะถือขึ้นเครื่องนะครับ เคบินได้ขนาดไหนบ้างนะครับ ก็อันนี้นะครับวันนี้เดินทางแต่ละสายการบินก็ไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้เดินทางกับสายการบิน Air France แล้วก็ KLM นะครับ ก็ขนาดกระเป๋านะครับที่จะขึ้นเครื่องนะครับ เรามาตรวจสอบกันว่าเข้าได้หรือเปล่านะครับ ก็ยกขึ้นไปนะครับ ใส่เข้าไปลักษณะนี้นะครับ ห้ามเกินมาเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่เกินมาทั้งหมด อันนี้แสดงว่าขึ้นเครื่องได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีขนาดแต่ละสายการบินมีขนาดที่แตกต่างกันไปนะครับ ตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับ จะได้ไม่โดนปรับค่ากระเป๋านะครับ เวลาเดินทางนะครับ
Flight 1071 to
สวัสดีจากเที่ยวบินโดยสารของสายการบิน KLM นะครับ วันนี้จะเดินทางจากต้นทางเมืองมุมไบประเทศอินเดียไปที่เมืองอัมสเตอร์ดัมนะครับ จุดหมายปลายทางอยู่ที่เจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็วันนี้จะเดินทางด้วยเที่ยวบินนะครับใช้เวลาการบินประมาณ 8 ชั่วโมงกว่าๆแล้วก็ใช้เครื่องบินของ Boeing 7879 78710 นะครับ
Cabin crew, arm slides.
ก็มาถึงแล้วสภาพเครื่องใหม่เอี่ยมเลยนะครับ เบาะที่นั่งดูน่านั่งสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีหมอนนะครับกับผ้าห่มผืนบางๆมาให้ แล้วก็หูฟังยังไม่ให้นะครับ เดี๋ยวคงมาแจกนะครับ
Good morning, ladies and gentlemen. My name is Michel Verbeek. On behalf of the entire crew, I wish you a warm welcome on this flight to Amsterdam. Our flying time today, 8 hours and 45 minutes. We'd like to extend a special welcome to our Flying Blue members. After this announcement, a video about the safety on board will follow. And out of respect for everyone's privacy, you must get permission from passengers or crew before taking photographs or videos. We wish you a pleasant flight.
Detail. For your safety, make sure your carry-on luggage is stowed before taxi, takeoff and landing. Small electronic devices may be used at all times when set to airplane mode and secured in your hand or pocket.
หลังจากเครื่องขึ้นมาสักพักนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็เอาผ้าเย็นมาให้นะครับ แล้วก็เป็นหูฟัง แล้วก็มีน้ำหนึ่งขวดใหญ่นะครับ น้ำเปล่า สักพักหนึ่งก็เอาขนมปังร้อนนะครับ hot snack นะครับ ร้อนมากเลย เป็นของมังสวิรัตินะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็น flight จากมุมไบไปเมืองอัมสเตอร์ดัมนะครับ แล้วก็มีน้ำดื่มมาให้เลือกนะครับ ผมเลือก ginger egg นะครับ ก็เป็นอาหารมื้อแรกของสายการบิน KLM นะครับ บนเครื่องบินนะครับ ถ้านั่งริมทางเดินอย่างนี้นะครับ ให้ระวังเกี่ยวกับแขนด้วยนะครับ บางทีเราเอาแขนวางออกไปอย่างนี้นะครับ แล้วพนักงานเขาเข็นรถออกมา บางทีเขาก็อาจจะชนได้นะครับ หรือว่าหัวบางทีเรานอนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อย่ายื่นขาออกไปนะครับ เพราะว่าเขาก็อาจจะแบบว่าเข็นมาแล้วชนได้ หรือบางทีมีคนเดินผ่านไปผ่านมาบางทีก็มืดนะครับ บางทีเขาก็มองไม่เห็นหรือว่าเขาไม่ทันระวังก็จะชนได้นะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยได้นะครับ บางทีรถของพนักงานต้อนรับบนเครื่องมาชนก็เจ็บเหมือนกันนะครับ บางทีเขาก็มองไม่เห็นนะครับ ถ้าอย่างนั้นทางให้ดีก็คือว่าระวังให้ดีอย่าเก็บศอกนะครับ อย่ายื่นออกไป เท้าขาก็อย่ายื่นออกไปก็จะดีกว่านะครับ ถาดที่ใช้บนข้างหน้าที่นั่งเรานะครับ ถ้าเราดื่มน้ำนะครับ เราก็สามารถดึงออกมาได้ลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับการดื่มน้ำ แล้วก็ถ้าเรารับประทานอาหารหรือว่าต้องการจะวางอะไรก็เปิดขึ้นนะครับ แต่ละสายการบินแต่ละเครื่องบินของรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะคล้ายๆกันนะครับ อย่างอันนี้นะครับ ก็เปิดขึ้นมาครึ่งหนึ่งไม่เปลืองพื้นที่มาก ก็สามารถวางแก้วน้ำตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าเราจะรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นสำหรับรับประทานอาหารได้นะครับ ถ้ามีชุดทิชชู่เปียกก็เช็ดทำความสะอาดได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นส่วนที่ผู้คนจับเยอะที่สุดนะครับ นี่นะครับ เวลาปิดเข้าไปเราสามารถเลื่อนระดับได้นะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออก ปิดนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อาหารเช้าบนเที่ยวบินของสายการบิน KLM Royal Dutch นะครับ เที่ยวบินมุมไบไปอัมสเตอร์ดัมที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ อินเดียไปเนเธอร์แลนด์นะครับ ตอนเช้ามี 2 อย่างให้เลือกนะครับ ก็จะเป็นอาหารเช้าแบบอินเดียนะครับ แล้วก็เป็นอาหารเช้าแบบ European เป็นแพนเค้กให้นะครับ นะครับ ก็เราก็มาดูกันนะครับ นะครับแพนเค้กนะครับ แล้วก็นี่น่าจะเป็นของหวาน แล้วก็เป็นผลไม้นะครับ
You're waiting, I'm waiting for you to talk.
Sorry, you can go ahead.
Yeah? Okay.
แล้วก็มีเนยแล้วก็มีสตรอเบอรี่นะครับนี่นะครับ ทานกับน้ำมะเขือเทศนะครับ เป็นอาหารมื้อเช้านะครับ ผมเป็นแพนเค้ก
Making it local time 8:30 in the morning. For now, the weather forecast is saying that the temperature will be 5 degrees and it will be cloudy around the airport. Thank you for traveling with us and we hope to see you next time on board with us. Beste passagiers, zoals u misschien al net in het Engels heeft gehoord, zijn we zojuist begonnen aan de daling naar Schiphol. Over ongeveer een half uur zullen we daar aankomen. Maakt de aankomsttijd 8:30 's ochtends. Het weerbericht op dit moment zegt dat het 5 graden is. Het is bewolkt rond de airport. Nogmaals, bedankt dat u vandaag met ons heeft
ผ้าห่มและหมอนที่ให้บริการบนเครื่องบินนะครับ ก็ไว้ให้ใช้บริการบนเครื่องบินเท่านั้นนะครับ ไม่ให้เอาลงมาข้างล่างนะครับ บนเครื่องบินเราก็สามารถห่มได้นะครับ ทั้งผ้าห่มและหมอน แล้วก็หลังจากนั้นตอนที่เรามาถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็ให้วางทิ้งเอาไว้ที่เบาะนั่งนะครับ แล้วก็ลงไปแต่ตัวเปล่านะครับ ไม่เอาผ้าห่มลงไปข้างล่างด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นของสายการบินนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นของผ้าห่มของสายการบิน KLM นะครับ ของประเทศเนเธอร์แลนด์ก็คือว่าเขาบอกว่า do not remove นะครับ from aircraft นะครับ ก็คือว่าไม่ให้เอาลงไปจากบนเครื่องให้ใช้เท่าที่บนเครื่องได้เท่านั้นนะครับ ทุกสายการบินก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ
Overhead compartments are under the seat in front of you. Fasten your seatbelt, adjust the back of your seat to the upright position. Disconnect your electronic device from any power supply and stow your tray table. If you have an in-seat video screen or footrest, please make sure that these are folded away. If you are seated in World Business Class, feel free to continue using your video screen. We do want to ask you to lower your armrest.
Welcome to Amsterdam. Please remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt signs have been switched off. And please be careful when opening the overhead compartments, as items may have shifted and could fall out. You can now switch on the mobile services on your phone again. Other electronic devices must remain stowed until we arrive at the gate. On behalf of the entire crew, thank you for flying KLM. It was a pleasure having you on board with us today. We wish you a good stay in Amsterdam or a pleasant onward journey, and we hope to see you again soon.
เมื่อมาถึงสนามบินแล้วนะครับ หมายถึงว่าในการต่อเครื่องนะครับ มาถึงสนามบินแล้วสนามบินนี้ไม่ใช่จุดหมายปลายทางของเรานะครับ เราก็จะต้องมาดู ไฟเที่ยวบินต่อไปนะครับ ว่ากี่โมงนะครับ อันนี้เป็นสนามบินที่อัมสเตอร์ดัมนะครับ จะมีไฟเที่ยวบินเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ ดูว่าของเรากี่โมง เพราะว่าบางทีมีเปลี่ยน gate เปลี่ยนเวลา หรือว่าบางทีอาจจะมีการ ล่าช้า delay อะไรอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาดูเพื่ออัปเดตนะครับ ช่วงเวลาที่เราอยู่บนเครื่องบิน ก่อนที่เราจะมาถึงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ เผื่อยกเลิกเผื่ออะไรเปลี่ยน gate เปลี่ยนประตูทางออกขึ้นเครื่องนะครับ มาตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อย เดินทางต่อ ไปยังจุดหมายปลายทางนะครับ ดูบอร์ดนะครับว่าไป gate ที่ไหนนะครับ แล้วก็ เดินตามไปได้เลยนะครับ มี A B C D อะไรอย่างนี้นะครับ ดูให้ดีว่าของเราไปเครื่องบินต่อเที่ยวบินต่อไปไป เที่ยว board gate ที่ไหนนะครับ เราก็เดินตามไปนะครับ ของผม board gate B นะครับ ใช้เวลาเดินประมาณ 15-22 นาทีนะครับ ตารางเที่ยวบินนะครับ เขาก็แจ้งว่าที่สนามบิน ของอัมสเตอร์ดัมนะครับ เป็นสนามบิน ที่ใช้ความเงียบนะครับ เขาจะไม่ประกาศชื่อ flight นะครับ ไม่ประกาศเที่ยวบิน ไม่ประกาศเวลาออกนะครับ ให้ดูเอาเองนะครับ นี่นะครับเขาติดป้ายเอาไว้นะครับ Silent Airport นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมมาดูให้ ดีนะครับว่า เราจะต้องไป ออกเที่ยวบินที่ไหนนะครับ ระหว่างที่เดินในสนามบินนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ บางทีสนามบินใหญ่มากเราก็บางทีอาจจะไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ดูป้ายข้างบนนะครับว่าไป gate A B C D นะครับ อย่างที่สนามบิน ที่อัมสเตอร์ดัมจะมีบอกไว้นะครับว่า ใช้เวลาเดินกี่นาทีอย่างเช่น ประตู A นะครับทางออกขึ้นเครื่อง A หรือว่า gate A นะครับใช้เวลาเดินประมาณ 19 ถึง 24 นะครับ หรือว่า เกต B นะครับ ใช้เวลาเดินประมาณ 8-15 นาทีนะครับ เกต C ใช้เวลาเดิน 4-7 เกต D ใช้เวลา 5-18 นะครับ ไม่ต้องจำนะครับ ดูตามป้ายดูตามป้ายไปได้เลยนะครับ เวลาต่อเครื่องนะครับ ที่สนามบินบางสนามบินก็ใหญ่มากนะครับ เพื่อนๆอย่าโอเอนะครับ รีบเดินไปที่เกตก่อนนะครับ เพราะบางทีเกตก็ไกลมากๆนะครับ เราไปถึงหน้าเกตก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมค่อยอาจจะเดินย้อนกลับมาช้อปปิ้งไปดูว่าระยะทางมันต้องใช้เวลาเดินไปเท่าไหร่ จะได้ไม่ตกเครื่องนะครับ ก็เดินไปก่อนดีกว่า เพราะบางทีก็เกตก็ใหญ่ด้วย แล้วก็ดูดีด้วยนะครับสำหรับถ้าเดินทางกับผู้สูงวัยนะครับ แล้วเดินไม่สะดวกนะครับ บางทีเดินเป็นหลายกิโลเลยครับ ภายในอาคารสนามบินนะครับ
On a couru pour rien. Non, ça, c'est compris dans les temps de vol, hein.
On avait bien pas entendu.
Il faut déjà entendre dans la
Non, pas
On
On board of this KLM Cityhopper flight with destination Geneva. My name is Keith, and together with my colleagues Demi, Amber and Jesper, we'll be taking care of your safety and comfort on today's flight. We'd like to extend a special welcome to our Flying Blue and SkyTeam members. The expected flying time today is 1 hour and 15 minutes, and in a few moments we will explain some of the safety procedures on board of this Embraer. Should you have any questions afterwards, then please feel free to ask one of us. For now, we thank you for your attention and enjoy your flight.
เที่ยวบินของสายการบิน KLM นะครับ ต้นทางเมืองอัมสเตอร์ดัมนะครับ ไปที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมืองเจนีวา ใช้เวลาระยะในการเดินทางประมาณชั่วโมง 15 นาทีนะครับ ก็ตรงกับมื้อกลางวันก็ดีพอดี ก็จะเป็นแซนด์วิชแบบดัชของเนเธอร์แลนด์นะครับ แซนด์วิชเนย แล้วก็ผมสั่งกับ Sparkling Water นะครับ สำหรับถาดที่นั่งข้างหน้าเบาะโดยสารนะครับ ก็วิธีง่ายๆนะครับสำหรับเครื่องบินรุ่นนี้นะครับ บิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงลงมาได้เลยนะครับ สำหรับวิธีปิดนะครับ ก็ผลักขึ้นไป แล้วก็หมุนลักษณะแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดปิดไม่ยากเลยนะครับ